สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้มาพบกับช่องลุงยุ้ย ลุยทุ่งนะครับวันนี้ลุงยุ้ยก็จะพาพี่น้องนะครับ มามาใส่บังลั่นนะครับ ใส่เอียนนะครับสิมาลองใส่เมืองนะครับ อ่าซึ่งคลิปก้อนหน้านี้ก็ได้ใส่ไปแล้วเที่ยนึงนะครับ เป็นไม้ข้องธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมสิมาใส่น้ำหนองสะนะครับ หนองสะน้ำให้น้ำหน้านะครับ ว่าสิมีโตบ่บังลั่นที่ผมเตรียมมาสิบบังนะครับมื้อนี้ นะครับเหยื่อที่ผมใส่ก็เป็นเขียดนะครับ เขียดอีโมนะครับเขียดอีโมลวกนะครับ อ่า ส่วนวิธีการลวกจังไดใส่จังไดนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอธิบายที่หลังครับถ้าถ้าถึกถ้ามีโตนะครับ ผมก็ลองเหยื่อไม้ไปเรื่อยๆนะครับอ่าข้างก้อนผมก็ใส่ขี้เดือนนะครับกะ กะเข่ากับตัวใหญ่นะครับ เที่นี้ลองเขียดอีโมเมืองครับว่าสิมีโตถือบ่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ใส่เมืองครับ ครับจังไดก็ฝากพี่น้องนะครับ อ่ากดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ถ้าถืกใจก็กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งทุกครั้งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนรับ ชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ลุงยุ้ยได้ลงไปนะครับ ไปครับ เดี๋ยวลุงยุ้ยจะพาไปใส่บังลั่นนะครับ ครับ อุปกรณ์การใส่ครับ ก็มีซ้ำนี่ครับไม้สองอันครับเศษไม้สองอันกับบังลั่นนะครับ ที่เตรียมไว้แล้วก็ใส่เขียดอีโมลงไปเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็ใส่นะครับ ไม้สองอันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังนะครับ ผมเอาไว้ล็อกล็อกจังสี่นะครับ ล็อกเพื่อบ่ให้ปากกระบอกขยับได้นะครับ ถ้าเอี้ยนเขาเราปากกระบอกขยับได้นะครับ เอี้ยนสิตกใจนะครับแล้วเอี้ยนก็สิบ่เข้านะครับถ้าเราล็อกไว้แน่นๆนะครับเอี้ยนก็สิบ่ตกใจนะครับ อ่าหรือว่าถ้าเราบ่ล็อก เราไปถือฟังสะสั้นๆจังซี่ครับ โอกาสที่บังลั่นเฮาสิไหลลงตกสะหาย มีสูงครับ ทางที่ดีล็อกไว้ดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมการใส่กันครับ มาเมืองวิธีการใส่นะครับ เลือกไม้นะครับ ไม้น้ำหนองสะนะครับ ผมนี่สิมีวิธีเลือกคือหมองได้หกนะครับหมองได้หกหกผมสิใส่ ผมคิดว่าเอียนมันหนาสิอยู่หมองหกหกนะครับส่วนหมองแปลน มันก็น่าสิอยู่ครับ แต่ว่าถ้ามี ถ้ามีคนมามา มาย่ำขึ้น หรือว่ามีคนผ่านมาเห็นนะครับ โอกาสหายมีสูงนะครับ ผมก็เลยอาศัยหมองหกหกเอานะครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิใส่ให้มึงนะครับ โอเคครับกับประมาณนี้นะครับ ใส่ปากบังลั่นนะครับ ที่กระพืชเลยนะครับ แล้วก็ มือปัดๆจังหน่อยนึงครับ เพื่อ เพื่อให้เอียนมาเข่าง่ายนึงนะครับ แล้วก็ก้นบังลั่นให้ ให้พ้นจากน้ำนะครับ ถ้ามันแปลนก็ให้ยังมาปกๆไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหลังถัดไปเลยครับ ครับผมนี่เป็นอีกไม้หนึ่งนะครับ ไม้นี่ก็เป็นน้องสะนะครับ น้องสะคือกันนะครับ อาศัยหมองหยาวหกนะครับจักสิถือว่าถือแต่ว่า ทางน้ำนะครับทางน้ำมีฟังผลนะครับ แต่ผมจะใส่บังลั่น บังลั่นไว้ทั้งผีเลยครับ อาศัยว่า เอียนมันก็สิหากินมันน้ำใช่หยางสิครับกินมาทั้งผี แต่บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่เนาะครับ เพราะว่า เป็น เป็นหน้าที่เขาเกี่ยวเขาแล้วไหมนะครับ เดี๋ยวล่องกันครับ ครับพี่น้องมาเมืองทางทางหนูแลนนะครับนี่นี่ครับ ทางหนูแลนทางไต่นี่ครับ เป็นแปลนอยู่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นอุ้ม หนูก็สิอยู่ในนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็น ฟังสะ นะครับ พอดียางยางเขามานะครับเห็นบางเห็นอีจูนะครับ เห็นอีจูคนใส่ครับผมก็เลย ก็เลยสิไปเมืองอีก แจสะ สะหน่วยเดียวกันนะครับที่สิไปเมืองอีกแจพุ่นนะครับ แต่มีให้คนใส่ผมก็สิว่าใส่ครับแต่ว่ามี แต่ว่ามีคนใส่อยู่แจพุ่นผมก็สิใส่อยู่นะครับ ว่าสะนี่โอกาสที่มีโตมีสูงนะครับ นี่ครับเมื่อเมืองทางหนูครับพี่น้อง นี่ครับหูมันครับ หูหนูนะครับนี่ อู้ทางมันแลนแปลนครับครับ มีตัวแน่นอนนะครับ นี่ครับหมองมันอยู่ นี่ครับ ใหม่ๆอยู่ครับ เอาละบัดนี้ครับ สิได้เฮ็ดบ่วงมา จัดการแล้วครับกับหนูตัวนี้ นะครับ พูนครับ ทางมันหากินนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาใส่บ่วงให้พี่น้องมึงนะครับ ใส่ไว้นี้ละ แต่กะทิเสียงดีนิดนึง นี่ครับ ใส่ไป ที่จังว่ามีหยังเกิดขึ้นแล้วครับ บ่เห็นครับแต่ผมว่าหือเมืองอีหลีครับ บ่เห็นครับแบบนี้ แต่หายนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ไม้สวยครับไม้นี่แต่ผมหูว่าสิมีโตบ่ หนาแรงผมเคยมาใส่เทียหนึ่งครับ น้ำมันบกหมองนี่บกหมดมันน้ำมันจะถอนอยู่ตรงกลางสระครับ ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับตัวงามเลย นะครับ ถ้ามึงตอนนี้สิมีโตบ่ผมก็ใส่ทิมไว้ก่อน นะครับมื้อเช้าค่อยมาลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนเช้าๆนี้มาพบพ่อกับ ลุงยุ้ยลุยทุ่งนะครับวันนี้ลุงยุ้ยสิพามายำบังลั่นนะครับใส่ไว้ทั้งหมดสิบหลัง นะครับยำไปแล้วสองหลังบ่ติดจักโตนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกแปดหลังนะครับ ว่าสิมีโตบ่ ก็ ไม้ก็เป็นแจสะน้ำแจหน้าแน่ นะครับ ถ้ามีบ่มีจังใดก็อย่าเฝ้าว่ากันนะครับ ถือว่ามาชมบรรยากาศ งามๆตอนเช้าๆน้ำกันนะครับไปครับเดี๋ยวลุงยุ้ยสิพาไปยำบังลั่น ยามมาแล้วสองหลังบ่ติดจักโตนะครับ เดี๋ยวมาเมืองบังนี้ครับสิมีโตบ่ อันนี้เป็นไม้น้องสะเนาะครับ เอ้ามีดินมีดินครับ อ่ะได้อยู่ครับติดอยู่ติดอยู่แต่แน่ไม่เห็นดอกเจาหูหน่อยนิดนึงครับหมานแล้วครับหมานแล้ว มีดินมีดินมีดิน นี่ครับนี่ครับ แต่แน่ไม่เห็นนะครับ อยู่ในนี่ละ ไปครับ อ่ะหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม นะหมานมาแล้วครับ พี่น้องครับ ยางมายำบังลั่นเนาะครับ อุ้มอุ้มนี่ที่ผมว่า เห็น เห็นหนูนะครับเห็น เห็นข้องหนูมันแลน วันนี้ ยางมายำ สิไปยำบังลั่น นี่ครับหนู เลือดอาบอยู่นี่ครับ ถืออีหยังล่ะครับนี่ ว่ามีคนใส่บ่วงเลยครับ เลือดอาบ หางกะขาด ฮะ โอ้ ผมว่าสิมาใส่บ่วงเอาอยู่นะครับเอ้าคือหมานแถวบัดนี้ เอ้าสงสัยถึงยิ่งเด้อครับนี่ สงสัยถึงยิ่งครับตัวบักใหญ่เลยครับนี่ หวิ มึงครับเลือดเต็มเลยครับนี่ ผมบ่ฮู้ว่าถึงหยัง หางกะขาดนี่ครับนี่ หนูใหญ่ครับหวิ คือสิหมานแท้ นี่ครับ หวิ เอ้า จังได้กะหมานนั่นแหละเอ้าเอียนบ่ได้ได้หนูก็ได้เอ้า คืออยู่ครับบัดนี้ คือแล้วคือแล้ว เอ้า โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ ไม่ยามบังลั่นได้หนู จักถึงหยังยิ่งนะครับนี่เลือดอาบเต็มเลยหางกะขาด คือหมากัดกับว่าเนี่ยครับ มีหมาผ่านทั้งใส่มีหมาผ่าน นี่ครับเลือด ข้องเลือดครับ เลือดสดๆใหม่ๆอยู่นี่ครับนี่ เออหมาครับหมาหมาแท้ๆ นะครับหมาแท้ๆ เอาหมานแล้วลุงยุ่ยหมานแล้วบัดนี้ หมานจวดจวด ไปครับ ไปยำบังลั่นกันต่อ ครับมามึงหลังนี่ครับ หลังนี้เป็นไม้สะที่ที่ว่ามีหนูนะครับ ผมก็ ในหอดหนู ผมไม่ได้ใส่ จักอิหยังมากัดไว้ให้หมัน อ้าวมีดินครับมีดินมีดิน อ้าว โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ นะครับเห็นปะเต็มบังเลยครับนี่ เต็มบังเลย โอ้หมานแล้วหมานแล้ว อ้าวหมานแล้วครับ สองแต้มแล้วครับ ไปหลังถัดไปครับ ครับผมมาเมืองอีกบังหนึ่งอยู่แจสะนี่เนาะครับ สิหมานบ่ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นะครับ ถืออยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ อาจจะแนมบ่ค่อยชัดเด้อครับ อันกระปูกระถือกกระปูนมาบังไว้นี่ครับ ถืออยู่ครับถืออยู่ครับ ถือแล้วหมานอยู่ครับมือนี้ ได้แต้มที่ สองที่สาม ที่สามนะสิที่สามแล้วครับ ไปครับนี่พอดีมันคำเหมือดหมองไซนะครับผมก็เลยเอา น้ำแจหน้านี่ก็ได้ผมผมก็เลยใส่เลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เขาเกี่ยวออกเขาเขาออกน้ำไหลเขามาฟังนี่ น้ำกับคุณคุณคุณ เอา มีโตครับมีโต นี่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  ดิ้นอยู่นี่ครับ มีโตอยู่แล้วครับนี่ เห็นไหมครับ อ่า อ่า ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ แสงมันแย่งนะครับพี่น้องอาจจะแนมบ่ค่อยชัด อ่าหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม ไปครับหมานอีกแล้วครับไปลุ่นหลังสุดท้ายครับ ครับ มาลุ่นหลังสุดท้ายนะครับ ผมก็ใส่ไว้แจ้สะนี่ครับ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิมีโตบ่ สวยแล้วครับแดดออกแห้งแล้วครับ ว่าสิมายามแต่เช้า ให้ได้กลับบ้านเร็วๆกับบ่แม่นครับ ว่าสิหมานบ่ บ่หมานครับพี่น้องบ่ถึก <laughs> ไปเดี๋ยวไปสรุปแต้มกันครับ มาครับมาลุ้นแต้มกันตอนเช้าๆนะครับ ตอนสายๆแล้วล่ะครับอ่ะนี่บังนี่ถึกนะครับ บังเลยครับ อ่าหนึ่งแต้มครับ อันนี้ก็ถึกครับ ปูออกนะครับปูออก อ่า หนึ่งแต้มครับ สองแต้มแล้วสองบังสองแต้ม ที่เงี้ย นี่มีโตนะครับนี่ อ่า สามแต้มแล้วครับสามแต้มแล้ว อ่าบางนี่ก็มีโตครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ครับ น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ สี่แต้มครับสวยๆ นะครับ อย่างไรพี่น้อง อ่ามักคลิปนี้นะครับ อย่างไรผมก็ฝากพี่น้องกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับ หากถือใจนะครับกดแชร์นะครับและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับลุงยุ้ยมื้อนี้ ก็สิ ลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับ ก็โอ้อีกแต้มหนึ่ง นะครับอันนี้แต้มหมานครับแต้มหมาน ย่างไปได้หนูใหญ่ครับนี่ครับ เห็นป่ะครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ ครับได้เอียนซีตัวครับหนูตัวหนึ่งหมานคักครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็สวยแล้วครับก็สิขอโตกลับบ้านก่อนนะครับฝากพี่น้องกดตามกดไลค์นะครับครับกดติดตามนะครับ สำหรับชมคลิปใหม่ๆนะครับกดกระดิ่งนำนะครับก็ ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ